ลูกหลานเราก็ประคับประคองอย่างในตระกูลจอมสุวรรณที่ได้กล่าวมาแต่ครอบครัวบางคนนะพ่อแม่ทำงานเนาะ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินลูกเป็นไง ลูกหน้าสู้ฟ้าหลังสู้ฟูก ไม่เรียกไม่ลุกไม่ปลุกไม่ตื่นเล่นเฟซทั้งคืนไม่รู้มันจะเล่นอะไรกันนักกันหนา และบางทีคุยกับพ่อกับแม่นะโยมเนาะอันนี้เรื่องจริงนะ บางทีอะเนาะ ไปซื้อของให้พ่อให้แม่หน่อยเถอะโลก ไม่เอาไม่ไปอะไม่มีเวลาเล่นเกมก่อนเดี๋ยวเล่น อาร์ โอ วี ก่อน เดี๋ยวเล่นเฟซกับเพื่อนก่อน ไม่มีเวลา แต่เวลาคุยกับแฟนเป็นไงคุยกันในโทรศัพท์ ฮัลโหลตัวเอง ทำอะไรอยู่หรอ คิดถึงเขาป่ะ หิวอะไร ไม่ถามอะแต่พ่อกับแม่นั่งหัวโดไม่เคยถามสักคำ อะไรนะ ไม่เคยได้ยินหรอกแต่คือพูดจริงๆคือคือที่เขาเล่ากันมาเนี่ยมันเรื่องจริงนะ อันนี้เรื่องที่ลูกพระกล่าวมาเนี่ยคือมันเรื่องจริงเลยละ อย่างสิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ ดอกไม้ยี่สิบบาทสามสิบบาท เป็นไง ซื้อให้พ่อให้แม่ไม่ได้หรอก โอ้หนูลืม ไม่มีเวลายี่สิบบาทสามสิบบาทห้าสิบบาทเสียดายตังค์ โน่นแต่ไปซื้อให้แฟนมันได้อ่ะ ดอกกุหลาบสองร้อยสามร้อย ซื้อให้ตั้งหลายดอกจนอีคนนั้นกลายเป็นอีดอกไปแล้ว ดอกกุหลาบนะแม่อย่าคิดมากเห็นไหมนะมันความรักมันแตกต่างกันพ่อกับแม่เราทำงานทุกอย่างเพื่อให้ลูกหลานและสุขสบาย โยมเคยแปลกใจกันมั้งไม่รู้ว่าเนี่ยในที่นี้มีข้าราชการไหมน่าจะพอมีนะที่อยู่ตรงนี้นะ ในพยัญชนะไทยเรามีอยู่สี่สิบสี่ตัว มีอยู่สองตัวที่มันคู่กันคือคอคนกับคอควายใช่ไหมแม่ แต่ว่าทำไมเขาถึงเอาคอควาย กับนอหนูมาคู่กันและอ่านว่าคน ทำไมเขาไม่เอาคอคนกับนอหนูมาคู่กันและอ่านว่าคนน่าคิดไหม มันเป็นปริศนาธรรม ควายเนี่ย มันไม่ใช่สัญลักษณ์ของความโง่นะ แต่ควายเนี่ยมันเป็นโลโก้ของความอดทน พ่อแม่เรานี่แหละเปรียบเสมือนควายนี่แหละเปรียบยังไง ไม่อึดลูกอด ไม่อึดลูกไม่มีกิน ไม่อึดลูกไม่มีใช้ใช่ไหมแม่ เวลาเราเลี้ยงมาเราก็อยากจะฝากฝังลูก เวลาเลี้ยงมาไม่ได้ขออะไรเลย ขอแค่บอกรักแม่สักคำใช่ไหม อยากได้ยินจากปากลูก บอกรักพ่อบอกรักแม่ ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ดีแล้ว ดีกว่าบอกรักพ่อรักแม่ตอนที่พ่อแม่เราไม่มีชีวิตอยู่ อันนี้เรื่องจริงนะ เปรียบเสมือนกับพ่อแม่เราอีกอย่างหนึ่ง พ่อแม่เราเนี่ยมีลูกสามคน มีลูกสี่คน พ่อแม่เราจำได้นะโยม ลูกคนที่หนึ่งชอบกินอะไร ลูกคนที่สองชอบกินอะไรคนที่สามไม่ชอบกินอะไร แม่รู้หมดพ่อรู้หมด แต่ลูกส่วนมากไม่รู้หรอกพ่อแม่มันมีสองคน มันยังไม่รู้เลยว่าพ่อมันชอบกินอะไรแม่มันชอบกินอะไร แต่รู้นะว่าแฟนมันชอบกินอะไร แฟนมันไม่ชอบกินอะไร แต่เพียงแต่พ่อกับแม่เนี่ยแค่สองคนนะยังไม่นึกถึงนะโยม ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ ให้นึกจิตใจนึกถึงจิตใจของผู้เป็นพ่อ นึกถึงจิตใจกับผู้เป็นแม่ เปรียบเสมือนกับบทกลอนบทนี้ที่ลูกพระจะได้ร้องให้ฟัง โอ้ เตือนใจ นิดสะกิดใจ หน่อยฟังแล้วอยากน้อย ใจเลยนะ ยกสวรรค์บุญแทนคุณบิดา ยกสวรรค์บุญแทนคุณมารดาโอ โยมฉันจ้า จงจดจำด้วยคำพระตัดเทศนาคุณบิดรมารดามีค่าสูงล้ำภูเขา เหล่ากาทั้งว่า ยังต่ำจะมาเทียบทำนะไม่เท่าทานนะ ยกภูเขา ทั้งใหญ่ กว้าง จะยกภูเขาทั้งใหญ่และกว้างเอามาขึ้นตราช้างประชดในพระชัน ว่าไม่ถึง ครึ่งคนท่านองค์พระโพธิญาณ ตรัสบรรยาย จะเล่าเบื้องหลังให้ฟังนะตลอดนะตั้งแต่นะเจ้าคลอดมาเป็นกายกว่าจะถึงวันนี้ มีที่หมายว่าเราจะได้เติบโตมาตั้งแต่เป็นทารก ตั้งแต่เป็นทารกตกถึงฟ้าก็ย้อนความลำบากที่กับมารดานะไม่เอ็นกายอ่างไม่ต้องอย่างกายาอย่างน้อยละนา สิบกว่าวันตั้งในโยไฟเฟินจนมาเปลี่ยนไฟชุดยอมลำบากท้องบท ที่ขอดมานั้นไฟร้อนสูงลน ไม่ทนกัดไฟ คิดแล้วนะ สงสารเสน่ห์เท่าไร อกของแม่ จะมีใครเหมือนบางคนตั้งเกือบเดือนกว่าจะได้ออกไฟ ไม่ต้องพิงไฟเผา เราใช่ไหม อย่าลืมให้ได้คุณวิดอนวันเดอ เตือนจิตใจนะนึกนึกเด็กนึกเด็กบอกเด็กนึก ว่าเตือนจิตใจให้ลูกทั้งหลายจดจำขอเตือนจิตใจให้ลูกทั้งหลายจดจำรอบสองร้องซ้ำอย่าทำนิ่งเฉยให้ลูกดื่มด่ำอย่าลืมคำพังเพย ครั้งแรกลูกเอ๋ย ที่ได้ เกิด มา ที่จบไป ก็อยากจะเตือนจิตใจ ลูกๆทั้งหลาย ไม่ว่าเราจะทำสิ่งหนึ่งประการใดก็ต้องนึกถึงจิตใจผู้เป็นพ่อ นึกถึงจิตใจผู้เป็นแม่ โอ้มาแล้ว อันนี้ถวายพระเหรอจ๊ะ เอาเรียกว่าเอาว่าถวายขันกันเทศเนาะ แม่ขันกันเทศนี่มันบางจริงๆเลยเนาะ อ๋อตามตามตามคนนะพี่เนาะ ตามคนที่มาร่วมงานไม่เป็นไรถึงจะน้อยแต่ก็ไม่น้อยน้ำใจเนาะ อย่างกับโยมพี่เอ่อคณะเจ้าภาพเนี่ยโยมพี่โภคากรเนี่ยเนาะ เขาบอกว่า เดี๋ยวมีงานเดี๋ยวเขาจะนิมนต์ลูกพระไปแล้วก็อีกเขาบอกว่าบ้านอีกหลังนึงเขาอยู่ที่เชียงใหม่ใช่ไหม บอกว่าเดี๋ยวถ้าทำบุญหรือว่าอะไรเดี๋ยวจะนิมนต์ลูกพระไปแล้วถ้าพี่กุ้งว่างก็จะบอกพี่กุ้งให้ให้พี่กุ้งไปด้วย ถ้าพี่กุ้งสงสัยจะยากแต่ถ้าพระเอาไปได้เลยจ้ะ พระว่างอยู่ตลอดเวลานะก็วันนี้ก็ขอบคุณจริงๆวันนี้อย่างที่ได้กล่าวไปเบื้องต้นเนาะว่าเราทั้งหลายมาร่วมบุญมาร่วมส่งบุญเขาบอกว่ายามที่พ่อแม่เรายังอยู่ เรา ก็คอยอุปถาก ยามที่ท่านทั้งหลายได้จากไปเราก็คอยอุปถัมภ์ ยามที่ท่านมีชีวิต เราก็เลี้ยงท่านทางกาย ยามที่ท่านได้จากเราไป เราก็เลี้ยงท่านทางใจ ไม่มีอะไรมากเลยโยม ความรักเท่านั้น ความห่วงใยเท่านั้น ที่ลูกๆหลานๆได้มอบให้กับผู้วายชนวันนี้เราเห็นเรามาร่วมบุญกันเราก็ปลื้มใจ เห็นกันเราก็มีความสุขนะแม่ใหญ่เนาะ ก็ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยเขาบอกว่า ถึงแม้ ว่าท่านทั้งหลายจะจากไปแล้ว แต่สายเลือดเชื้อไขของเราของแม่ท่านยังอยู่กับเราอยู่เสมอ ไม่ว่าจะทำสิ่งหนึ่งประการใด โยมพ่อโยมแม่ที่ท่านจากไปแล้วท่านเป็นต้นแบบความดีให้กับเรา พวกเราก็จึงได้เดินทางในความดีอย่าได้เดินทางผิดที่ท่านเคยได้พร่ำสอน อีกหนึ่งอย่างที่ท่านทิ้งไว้คือสำเนียง กิริยาบถและความดีที่ท่านได้ทิ้งเอาไว้ ที่ได้กล่าวมานี้ก็คือจะอยู่ในความทรงจำของลูกหลานตลอดไปเนาะ เขาบอกว่าธรรมชาติ สร้างเราก็คือเกิด และธรรมชาติก็ทำลายมนุษย์เราก็คือการยื่นความตาย ซึ่งเราท่านทั้งหลายหลีกหนีกันไปไม่พ้น ดังคำบาลีที่ได้กล่าวเอาไว้ว่าสัพเพ สังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นที่มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วก็หายไป ชีวิตคนเราเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสเอาไว้คำว่าสติ สติเนี่ยจะทำให้เราเกิดปัญญา อคติจะทำให้เราเกิดปัญหา เหมือนโยมพ่อโยมแม่ที่มาวันนี้เนาะเราตั้งใจมาด้วยสติ เราก็ได้บุญตั้งแต่ก้าวเท้าออกจากบ้านเราแล้ว แต่ถ้าบางคน มาด้วยอคติ ก็ได้บาปตั้งแต่ก้าวเท้าออกจากบ้าน เหมือนโยมบางคนนะเล่าให้ฟังเนาะโยมบางคนน่ะไปฟังอ่าไปเทศน์น่ะไปวัดเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจไปฟังพระเทศน์ไม่ได้ตั้งใจไปทำบุญ หรือไม่ตั้งใจไปทำอะไร บางคนตั้งใจไปนินทาพระ ไปนั่งจับผิดพระ ที่อื่นนะไม่ใช่ที่นี่นะหรือที่นี่ก็มีวะ ไม่มีหรอคือที่กล่าวมาอันเนี้ยแหละคือได้บาปแทนที่เราจะได้บุญนะโยมใช่ไหมแม่ ใช่ไหมพ่ออันนี้เรื่องจริงนะที่ได้กล่าวมาเนี่ยนะ แล้วก็บางครอบครัวนะเนี่ยมันจะมีเรื่องเล่าเราเราเล่าย่อๆเนาะเขาบอกว่ามีครอบครัวครอบครัวหนึ่งเขาบอกว่าเข้าไปทำบุญไปทำบุญที่วัด วันพระเนี่ยนะ แต่กับอีกครอบครัวหนึ่งยากจน เงินทองก็ไม่มี แต่มีอาชีพอยู่อย่างหนึ่ง คือหาปลา ขาดไม่ได้เพราะอะไร เพราะต้องคอยเลี้ยงครอบครัว ถ้าไม่หาปลาก็ไม่มีเงินซื้อข้าวให้กับครอบครัวกิน เขาเรียกว่าวันโกนก็ไม่ละวันพระก็ไม่เว้น ถามว่าใจนะอยากทำบุญไม่อยากทำ แต่ทำไมถึงทำไม่ได้ เพราะไม่มีเงิน ไม่มีข้าวกินไม่มีกับข้าวกิน พอถึงวันพระเฮ้ยครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งเนาะไปทำบุญ แต่คนที่ยากจนไม่ได้ทำบุญหรอกอยู่ฝั่งตรงข้ามหน้าวัดก็ตกปลา พอพระยถาสัพพีให้พรเนาะคนที่อยู่ในวัดนะโยมคุยกันแล้วหันไปหาไอ้คนข้างนอกวัด นู่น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 เฮ้ยเฮ้ยมึงดูนู่นนู่นนู่นวันโกนก็ไม่ละวันพระก็ไม่เว้นเว้นกรรมจะตายหาแล้วนะทำบุญนะ ไปว่าเขานะโยม แต่กับคนที่อยู่ข้างนอกวัดกำลังหาปลาเนาะพอได้ยินเสียงพระยถาสัพพีติโยเนาะโอ้สาธุอนุโมทนาบุญกับคนที่มาร่วมบุญกันด้วยเนอะ อย่างนี้ใครได้บุญเนี่ย คนที่หาปลาได้บุญมากกว่าคนที่อยู่ในวัดอีกนะ ก็จะไปได้บุญเนื้อแกนั่งนินทาเขาอยู่นั่งว่าเขาอยู่อะ ใช่ไหมโยมมันแตกต่างกัน ก็เหมือนกับการทำบุญเนี่ย เขาบอกว่าบางคนนะ รวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทำบุญทีหนึ่งต้องทำบุญเป็นหมื่นเป็นแสน และต้องขึ้นป้ายโชว์เลยนายคนนี้นางคนนี้ทำบุญหมื่นนึงทำบุญแสนนึง แต่จริงๆแล้วไม่ได้อยากทำหรอก อยากไปอวดเขา อยากไปโชว์เขา ว่ากูทำเนี่ยแสนนึงนะเป็นเจ้าภาพใหญ่นะ แต่ผิดกับอีกคนนึงทำบุญยี่สิบบาท แต่สาธุตั้งใจไงบุญกุศลในครั้งนี้ขอให้ส่งบุญส่งกุศลให้กับครอบครัวให้มีแต่ความสุขความเจริญเห็นไหม มันผิดกันนะทำบุญแค่ยี่สิบบาทแต่อธิษฐานและตั้งใจบุญแน่วแน่ได้บุญมากกว่าคนที่ทำเป็นหมื่นเป็นแสนนะ มันแตกต่างกันและอีกอย่างหนึ่ง ร่างกายของคนเราชีวิตของคนเราเราไม่รู้หรอกว่าเราจะไปวันไหน แต่ว่าในยามที่เรายังมีชีวิตอยู่ จงตั้งมั่นและทำดี ความดีเรานี่แหละจะช่วยหนุนนำชีวิตเรา เหมือนกับบทกลอนบทนี้ เมื่อเกิด ปัญญา คน คว้า ความจริง นี่เรา นั้นเป็นสิ่ง มีเสื่อมสูญบำเพ็ญ สิ่งทานเอาไว้เป็นต้นทุนก็ละบาปสร้างบุญกันให้ชื่นบานท่านอย่า มัวหลง แต่โลกสุขแล้วกลับโศกมีเป็นแก่นสารอย่าหลงมัวเมาจนเกินประมาณจงมันวิจารณ์ไปตามความจริง เกิดมาเป็นคนทุกคนต้องตายไม่ว่าผู้ชายหรือว่าผู้หญิง อย่าจบราชัน อย่าจบราชาก็อย่าประวิงลงแล้วเป็นสิ่ง เมธีรังการถึงมีสมบัติเมื่อร้องมาจากเมื่อมีเกียรติศักดิ์หรือความมั่งคั่งก็ไม่ อาจซื้อ หรือว่าจากองค์มัจจุรังให้ท่านรอเวลา หัวของเรา จำต้องรักจำใจและต้องห่างจากผู้เสน่หาถึงแม้พ่อแม่ หรือบุตรธิดาก็มิอาจมา ว่าช วยป้องกันนะ ถึงข้าวมวย ว่าใครจะช่วยเราได้ต่อให้หนีขึ้นไป อยู่บนสวรรค์ จำต้องพระ ลงมาจากวิมานพยมมาบาลท่านไม่รับสินบน ถึงข้าตายแน่ยาแม่ไม่มีตายแน่ เราหนีกันไปไม่พ้นจะเป็นราชาหรือมหาจรทิ้งกายสะกลอยู่บนเทิงตะกอน ห่วงสมบัติ ก็จำต้องทิ้งขาดลมล้มเกลี้ยง เป็นไม้ทอนต้องไปนอนรอไฟกันอยู่บนเทิง ตะกอน ขาดคู่เคียงหมอน พ่อนางแม่ นาย ร่างกายเรานี่สำคัญ รักลูกรักหลานรักครอบครัวไม่ผิด แต่อย่าลืมหันมารักตัวเอง ต้องดูแลตัวเองนะโยม เขาบอกว่าเราเนี่ยพออายุหกสิบปีขึ้นเนี่ย เรานั่งนับเดือนและนั่งนับปีแล้วใช่ไหม พออายุเจ็ดสิบ เรานั่งนับเดือนแล้ว ยิ่งพออายุแปดสิบ เรานั่งนับวันแล้ว ว่าเราจะไปวันไหนจริงไหมแม่ ร่างกายจากที่เราเคยแข็งแรงเนาะตอนหนุ่มๆสาวๆปัจจุบันเนี่ยแข้งขาก็ลุกก็โอยนั่งก็โอยโรคภัยไข้เจ็บก็มีตั้งมากมายใช่ไหม เราไม่รู้ ว่าเราเนี่ยจะไปวันไหนแม้แต่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่านยังไม่รู้เลย ว่าท่านจะไปวันไหน แต่ยามที่เรามีชีวิต เราจงเร่งทำบุญสุนทาน ทำบุญมากๆก็ได้ขึ้นสวรรค์เขาบอกว่าตายไปแล้ว เราจะได้พบกับพระศรีอริยะเมตไตรหรือว่าพระศรีอานเนี่ยพบชาติหน้านะ เขาบอกว่าบุญในชาติหน้าเกิดไปชาติหน้านะโยม ในชาติหน้าเนี่ยเขาบอกว่าคนพิกลพิการง่อยเปรี้ยเสียขาเนี่ยไม่มี จะมีแต่คนสวยๆจะมีแต่คนหล่อๆ แต่บางคนไม่เชื่อนะ ลูกพระลูกพระเทศมาเนี่ย สวรรค์มันมีจริงเหรอ นรกมันมีจริงเหรอ ลูกพระเคยตายไปไงถามอย่างเงี้ย เขาบอกว่าฉันลูกพระไม่เคยตายหรอก แต่ว่าที่คำสั่งของพระพุทธเจ้าคำดำรัสของพระพุทธเจ้าท่านมีให้เห็นแล้วการสร้างเวรสร้างกรรมฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ย มันยังไม่เห็นตอนที่เรายังยังอายุน้อยหรอก แต่มันจะเห็นในตอนที่เราอายุมากๆเวรกรรมนะมันตามทันนะไม่ต้องรอภพชาติหน้าหรอกเนาะโยมเนาะชาตินี้ก็เห็นทันตาแล้วบางคนนะร่ำรวยมีเงินมีทองเป็นพันล้านแต่ชีวิตบั้นปลายบางคนไม่เหลืออะไรเลย ยกตัวอย่างครอบครัวครอบครัวหนึ่งเป็นเศรษฐีอยู่ที่ชลบุรีเลย เป็นอ่าเขาเรียกว่าจะเรียกว่าอัครมหาเศรษฐีก็ได้นะถือว่ารวยมากเลย แต่ว่าได้ลูกได้อ่าได้ลูกไม่ดี ลูกไม่ดีคือ ครอบครัวมีเงินมีทองตัวเองไปทำงานแต่ไม่เคยสนใจพ่อกับแม่เลย ปล่อยให้พ่อกับแม่อยู่กับบ้านสองตายาย พอแก่แล้วทำไงอะ แก่แล้วก็ไม่เลี้ยงนู่นเอาพ่อกับแม่ตัวเองนู่นไปฝากไว้ที่บ้านพักคนชรา เป็นถึงเศรษฐีนะยังทิ้งพ่อกับแม่ตนเองอะ แต่ไม่เหมือนกับเรานะบางทีนะเราจนเงินก็จริงแต่เราไม่จนน้ำใจใช่ไหมแม่ อย่างกับมาวันนี้วันนี้เรามาร่วมบุญกัน รับรองว่าทุกคนทุกท่านวันนี้ได้รับบุญกันไปเต็มๆแน่นอนอย่างเช่นกับผู้วายชนในวันนี้ เปรียบเสมือนกับบทกลอนบทนี้อีกหนึ่งบทกลอน สวยเอ่ย น้ำใจของโยมทุกคน ที่รวยเหลือล้นโยมทุกคน ที่มา ร่วมงานวันนี้โยมมีสุขทั่วหน้า ญาติโยมที่มา ทำบุญ ร้อยวัน มือประคอง รับรอง บุญส่ง เป็นเวียนวง ดังบุญ เชิดชาย มา ทำบุญ นี่ใจ ยึดมั่น ง ต่างรอวันนี้มาตั้งหลาย วัน พอถึง กำหนด มารวม บุญกัน พี่น้องทุกท่าน มารวมบุญ ร้อยวัน เสียงตะโพนฟ้าจิงเท่งขึ้นสาธุการ กึกกองกังวาน ไปทั่วลานประรำพิธี สิบนิ้ว ประนม จะโดดลงพื้นธรณี พระเม วา นีโล ทำพิธี เสียงทาย เชิญเทวัน ชัน ฟ้า ลงมาสถิต ให้ สำริด ดังจิตมุ่งหมาย เชิญนาคา ใต้พระสุธาชลาลัย เชิญนารายณ์ผู้เรือง ฤทธาเชิญองค์พระทรงศักดิ์เชิญทศพักษ์เจ้าลงกา เชิญแม่ อุมา เสด็จลงมา สู่แดนกาล ผล บุญที่ทำจงค้ำจน จงช่วยเกื้อหนุน โยมทุกท่าน ร่ำรวย ถูกหวยลอตเตอรี่ รางวัลที่หนึ่งอีกด้วย หากแม้ ร่ำรวยอย่าลืมลูกพระแอนดิว อำนวยโอ้ยพรเมื่อก่อน จะจาก เงินและทองหลายหลากมากล้น บริวาร เมื่อ มายหลายคน ต่างพ้นทุกโศกโรคภัย ให้มีความสุข ญาติโยมทั้งหลาย โรคาแพ้พ่าย ให้รวยสมใจ ทุกโยม สาธุ ว่าเท สนา นิปา ริโยสา เน ในอาวาสานถึงการสิ้น